อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องของพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป โซเชียลตกใจหลังเห็นทะเบียนรถนายไพบูลย์ แสงเดือน เรียกได้ว่าจากกรณีเรื่องราวของนายไพบูลย์แสงเดือนที่ล่าสุดถูกเอมิราฟ้องข้อหาพรากผู้เยาว์ศาลตัดสินจำคุก8 ปีไม่รอลงอาญาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นหลังจากศาลตัดสินนายไพบูลย์ยังคงโพสต์ข้อความติดตลกไม่สำนึกระบุว่าเอาไปซื้อเลขเอาเดอร์พี่น้องงวดนี้มีแท้8เจ้ามืออย่าอั้นเด้อครับบบใจเย็นเด้อครับพี่ๆนักข่าว และต่อมามีผู้ใช้ TikTok ช่องคุเคโอได้เผยคลิประบุว่าครูไพบูลย์ไม่สำนึกโพสต์เล่นมุกหลังศาลตัดสินหลังคลิปเผยแพร่ออกไปก็พบว่ามีชาวโซเชียลท่านหนึ่งทักทะเบียนรถของนายไพบูลย์ระบุว่า เห็นทะเบียนรถและขับรถอย่างมีสติด้วยความปรารถนาดี อย่างไรก็ตามเรื่องราวดังกล่าวเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ